เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์ชี้เป้ากิจกรรมใหม่ๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องของรังนกนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นเชิงธุรกิจ หรือว่าเป็นสายชิมที่ชื่นชอบรังนกนะคะ วันนี้มินนี่จะพามาดูแล้วก็ลองทำพร้อมชิมรังนกจากฝีมือตัวเองกันค่ะ ตอนนี้นะคะมินนี่อยู่ที่บ้านเจ้ารังนกอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ ตอนนี้นะคะมินนี่ก็เข้ามาอยู่ในบ้านนกแล้วคุณผู้ชมตื่นเต้นมากไม่เคยเข้ามาเลยครั้งแรกแล้วก็อยู่กับพี่พัดด้วยนะคะ คือตอนนี้นะมินอธิบายคุณผู้ชมก่อนเลย คือลักษณะเป็นบ้านนะคะ แล้วด้านบนอ่ะจะเห็นรังนกอ่ะแล้วก็มีนกนกอ่ะเกาะอยู่ในแต่ละรังของเขานะคะ คือปกตินะมินอ่ะจะเห็นเป็นแบบเวลาเขาเลี้ยงนกนางแอ่นเก็บรังนกอ่ะเขาจะเลี้ยงเป็นคอนโดสูงๆใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นบ้านมันต่างกันยังไงไหมคะพี่พัด
ครับ ครับผม อ่า เป็นบ้านเล็ก ๆ อย่างงี้มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า ปกติอะคนเขาจะเคยกินแต่รังนก เขาจะไม่เคยมาเห็นบรรยากาศแบบนี้
ใช่ใช่ จริงๆค่ะ
อ่า ผมเลยเปิดให้คนเข้ามาลองสัมผัสดู ลองเก็บรังนกดู อันนี้ต้อง ต้องเก็บแล้วไปทำความสะอาดแล้วต้มเองเลย
น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะพี่พัด
ครับ
ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้ว แล้วมินให้ดูก่อน <laughs> นี่คือกระจกนี่คือเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ส่องดูลูกนกที่เขาอยู่ในรังครับ เราจะดูลูกนก อ่า ถ้าเขาไม่มีลูกนกเราถึงเก็บได้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ของเขา ถ้า ถ้าเราเก็บตอนเขามีลูกนก
อืม
ลูกนกเขาก็จะไม่มีโอกาสเจริญเติบโต เอาไว้ส่องดูอย่างนี้เลย อย่างนี้คือเขาไม่มีลูกนกอยู่นะครับ
ค่ะ
พอเราส่องว่าไม่มีลูกนกแล้วเราก็ใช้เนี่ยครับมีดค่อยๆแซะไปที่ขาหลังเขานะครับ
ขารังอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็แงะออกมา
อุ้ย ดูง่ายได้
แบบนี้เลย
อุ้ยได้มาแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชม รังนกนางแอ่น อุ้ย อุปกรณ์ที่คุณผู้ชมจะได้นะคะ ก็จะมีนี่เลย ไฟส่อง เดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วก็จะมีมีด แล้วก็จะมีกระจก
ตัวนี้ก็จะใช้แทนกระจกเอาไว้ส่อง
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็เอาไว้แทนมีดเอาไว้แทงกำลัง
อ่าเหมือนเราต้องส่องก่อน แล้วพอได้แล้วเราก็ค่อยแบบปรับองศามาแทงเขา
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้อ่ะมินเปิดไฟก่อน นี่นะคะคุณผู้ชม ฝีมือการเก็บรังนกครั้งแรกของมินนี่ค่ะ พอเราเก็บรังนกมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีเศษแบบสิ่งสกปรกอะไรแบบนี้ก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะ
ขั้นตอนแรกในลักษณะที่รังดิบที่เราเก็บมาค่ะมันจะมีความแข็ง
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านน้ำค่ะน้ำจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้รังเรานิ่มและดึงขนออกได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ อืม อืม แปรงได้เลย ใช่ค่ะ พอเราแปรงแล้วก็มาดึง
ดึง อันนี้เป็นแบบง่ายค่ะ
อือหือ มีแบบยากด้วยเหรอคะพี่แนน
แบบยากก็อาจจะแบบขึ้นบล็อก แล้วก็ต้องรักษาความเป็นทรงของรังนก
อื
ตามธรรมชาติค่ะ
ม
ถ้ารู้สึกว่ามันแข็งมันเริ่มยากน้ำช่วยค่ะ
อืม
ลงน้ำต่อได้เลย เพราะว่าเวลาเราทำกินเองอ่ะ
อ๋อ
มันเราจะต้องสลายรังอยู่แล้ว
ค่ะ คือการทำความสะอาดรังนกอะค่ะ เมื่อกี้พี่แนนเล่าให้มินฟังว่ามีอยู่สองแบบ ก็คือแบบที่สลายรังไปเลย กับแบบที่คุณผู้ชมจะเห็นแบบขายกันแพงๆ
ค่ะ
ที่เป็นแบบรักษารังไว้ ซึ่งแบบที่มินกำลังทำเนี่ยคือการแบบสลายรังไปเลยนะคะ
พอถึง
อืม
ขั้นตอนที่เราพอใจแล้วอะ เออ รู้สึกว่าขนมันออกได้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเราใช้น้ำปริมาณที่มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉีกรังสลายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามากรองกัน
ก็คือจัดการฉีกสลายรังสลายตัวมันไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ในที่สุดมินก็มีชิ้นโบแดงสองชิ้นนี่ แต่ถ้าเกิดว่าปริมาณแค่นี้ก็คงจะไม่หนำใจ ซึ่งพี่แนนเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ หลังจากที่ได้เนื้อรังนกก็จะเอาไป
ใช่ค่ะ เอาไปตุ๋นค่ะ
อื
พร้อมทาน
ม มาแล้วนะคะคุณผู้ชมรังนกตุ๋นนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาก็จะได้เป็นเซตนี้เลย
เซตนี้เลยครับ
เป็นรังนกตุ๋นก็จะมีหนึ่งนะคะ เป็นเนื้อรังนก แล้วก็จะมีเป็นนี่เครื่องนะคะ ก็จะเป็นพวกแห้วแปะก๊วยพุทราอะไรแบบนี้รากบัว
อันนี้ก็เติมแล้วแต่คนชอบได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมใส่เกากี้เป็นน้ำตาลกรวดเนาะ
น้ำตาลกรวดครับ
ซึ่งรังนกเนี่ยความจริงเขาเอามาทำได้หลากหลายเมนูเนาะทำเมนูคาวก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ หลากหลายเมนูเลยครับเอ่ออย่างเมนูส่วนมากที่ผมทำประจำก็จะมีตุ๋น
ที่ทำ
เหมือนไข่ตุ๋น
อืม
เราก็ใส่เนื้อรังนกไป
ค่ะ
มันก็จะได้อีก texture หนึ่งแล้วก็มีตุ๋นยาจีน
อือหือ อืม
แล้วก็ผัดแห้งเหมือนกระเพาะปลาผัดแห้ง
ซึ่งนอกจากกิจกรรมเก็บรังนก ตุ๋นรังนกแบบนี้แล้วนะคะ พี่พัดก็ยังมีธุรกิจอื่นๆด้วย
ครับก็มีรับสร้างบ้านนกเผื่อใครสนใจอยากทำเป็นอาชีพ แล้วก็มีเป็นตัวรังนกแปรรูป
ค่ะ
พร้อมจำหน่าย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนครปฐมขับรถมาเลยแป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปกินรังนกผัดแห้งต่อ น่ากินมาก